การประยุกต์ใช้สื่อ dltv ในการจัดการเรียนรู้ ดินประชานุกูล ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ที่ แปด ตำบลเขาพนม จังหวัดกระบี่ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อย คน ผู้บริหาร สอง คน ครู สิบเจ็ด คน ภายใต้การดำเนินงานของนายเทวัน งอเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายธนาพล เต็มทัพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน เขาดินประชานุกูล เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ทางโรงเรียนได้รับอุปกรณ์ dltv ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สาม ห้อง พร้อมอุปกรณ์รับสัญญาณเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนทางโรงเรียน จึงให้ทุกกลุ่มสาระใช้สื่อ dltv ในการจัดการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านปัจจัยพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง สภาพแวดล้อมของโรงเรียน สภาพแวดล้อมของโรงเรียน สะอาดมีความปลอดภัย มีสื่อวัสดุต่างๆ พร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้จัดโต๊ะ เก้าอี้ผู้เรียนเป็นระเบียบและเหมาะสมเพียงพอต่อผู้เรียนในชั้นเรียน สภาพห้องเรียน มีความสว่างเพียงพอ และมีความเหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้ ป้ายนิเทศในห้องเรียนมีเนื้อหาสอดคล้องกับการเรียนรู้ของผู้เรียนแต่ละระดับชั้น หนึ่งจุดสอง ระบบและอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกลมีประสิทธิภาพ ห้องเรียน มีโทรทัศน์ที่เหมาะสมกับขนาดห้องเรียน สามารถรับสัญญาณการจัดการเรียนการสอนทางไกล dltv ได้อย่างมีมาตรฐานและสามารถรับชมได้ทั้งระบบทีวีดาวเทียมและออนไลน์ เว็บไซต์ของมูลนิธิ หนึ่งจุดสาม ครูเอาใจใส่กำกับดูแล และช่วยเหลือผู้เรียน ครูทุกคนกำกับดูแล กระตุ้นให้ผู้เรียนทุกคนช่วยคิดหาคำตอบและทำกิจกรรม ตามที่ครูต้นทางกำหนดให้ความช่วยเหลือผู้เรียนทุกคน เป็นรายบุคคลและเสริมแรงแก่ผู้เรียนโดยวิธีต่างๆ หนึ่งจุดสี่ ผู้เรียนเรียนรู้พร้อมกับผู้เรียนโรงเรียนต้นทาง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการใช้และบำรุงรักษาอุปกรณ์ เครื่องรับสัญญาณ มีความเข้าใจวิธีการเรียนรู้จากการเรียนการสอนทางไกล และลงมือปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ตามขั้นตอน เข้าเรียนตรงเวลา มีความตั้งใจเรียนซื่อสัตย์และหมั่นเพียร ค้นคว้าทบทวนบทเรียนจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ตามบริบทของโรงเรียน องค์ประกอบที่ สอง ด้านการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนมีการตรวจชุดสัญญาณ เพื่อตรวจความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดห้องเรียนให้เหมาะสม เอื้อต่อการปฏิบัติกิจกรรม จัดโต๊ะเก้าอี้ที่ผู้เรียนนั่งแล้วให้สามารถมองเห็นจอโทรทัศน์ และได้ยินเสียงอย่างชัดเจนถึงทุกคน ครูร่วมกับผู้เรียนรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบมีบรรยากาศ นักเรียนน่าอยู่ปลอดภัย และจัดพื้นที่สำหรับการแสดงผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้โดยใช้ dltv เพื่อให้ผู้เรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สองจุดสอง เตรียมสอนล่วงหน้าโดยการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้สื่อและใบงานอย่างละเอียดร่วมทั้งดูวิดีโอการสอนล่วงหน้า ครูศึกษาทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างเวลาเรียน แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียนต้นทางจัดเตรียมตารางออกอากาศ กำหนดการจัดการเรียนรู้ ศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ล่วงหน้า สองจุดสาม ร่วมจัดการเรียนรู้กับครูต้นทาง และเอาใจใส่กับการดูแลช่วยเหลือแนะนำผู้เรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ ครูจัดผู้เรียนเข้าเรียนตามตารางออกอากาศ หรือตามบริบทของโรงเรียน ครูนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อเชื่อมโยงความรู้ ครูช่วยจัดและปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมกับครูโรงเรียนต้นทาง ทบทวนคำถามและตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ กำกับดูแลการทำกิจกรรมของผู้เรียน สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน พร้อมให้คำแนะนำอธิบายเพิ่มเติม ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการเรียนด้วยวิธีการต่างๆ สองจุดสี่ สรุปสาระสำคัญร่วมกับผู้เรียน หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลง ครูและผู้เรียนสรุปบทเรียน สาระสำคัญหรือความรู้ที่ได้จากการเรียนแต่ละครั้งโดยการสอนถามผู้เรียนเป็นรายบุคคล กระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสรุปบทเรียน พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ที่ได้รับ และให้ผู้เรียนจดบันทึก ผลนำไปทบทวน ครูทบทวนพลังงานของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และตรวจสอบผลงานเพื่อให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนและติดตามตรวจสอบทำแบบฝึกหัด หรือชิ้นงานของผู้เรียน สองจุดห้า การวัดและประเมินผลระหว่างเรียนและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบันทึกผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลังการเรียนการสอนทุกครั้ง ครูนำผลประเมินระหว่างเรียนหลังตามสภาพจริง มีการบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ครูบันทึกหลังการสอนทุกครั้ง มีการรวบรวมวิเคราะห์ ผลการประเมินการเรียนรู้มาพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล จากผลการประเมินส่งผลให้การวัดและประเมินผล มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สองจุดห้า ขึ้นไป โรงเรียนเขาดินประชานุกูล ขอบคุณค่ะ